คาร์ดิโอปินย่าเนี่ยตัวเนี้ยผมแอบสนใจนะเว้ยผมจะบอกให้สำรองที่ดีเลยแหละ ตัวจริงยังพอไหว ผมว่าสำรองมันยังได้นะเว้ย skill move 4 weak foot 5น่าสนใจนะคนเนี้ย จริง ๆ เล่นกองกลางได้เล่นปีกซ้ายได้ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะเว้ยผมจะบอกให้ ผมว่าผมจะทำเก็บไว้ว่ะ เพราะมันมี finesse นี่แหละเป็นแบบอารมณ์แบบสำรองซีดงซีดานสำรองบูโน่ได้นะเว้ยตัวเนี้ย ผมว่าเอาเรื่องอ่ะผมว่าแบบมันโอเคอ่ะมีโอ้โหมี ping pass มีทีเวล่าใช่ไหม โอ้มันดูน่ารักเลยนะผมว่า ดีนะเว้ยเนี่ย87กับ85เอง200,000นิดๆใช่ปะ จริง ผมว่าผมจะทำนะเนี่ย เชฟเชงโก้ เชฟเชงโก้ผมว่าแม่ง passion card เหมือนกันว่ะ มันก็300,000อะเข้าใจไหม เออ มันก็ไม่ได้ถูกขี้แตกแต่มันก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรไง กึ่งผมว่า passion card ว่ะเชฟเชงอะประมาณ น่าทำ40ไม่น่าทำ60แล้วกัน แต่ปินย่าผมให้น่าทำ70 80เลย ขอไปส่องนักเตะหน่อยดิ ว่าแบบว่ามันมีอะไรมามั่งทุกคน ขออนุญาตติรีวิว ขำๆก่อนแล้วกัน ลาเมล20,000ไม่ต้องห่วง ออกกันฮึบฮับฮึบฮับแน่นอนใช่ไหมตัวนี้สวัสดีครับ bro คุณดานาจิ แม่เหล็กตัวตึงจากมาดริดนะครับผม มาดริดหญิงนะ คุณดานาจิ ฟอตเดอร์ เอนโด เอนโด เอนโดตัวนี้นี่ออกกันอย่างพึบพับเลยไหมเอนโดหญิงจาก Angel FC ครับผม เอนโด ฟอตเดอร์ พาโบบาริออส19,000ฟอตเดอร์ ผมว่าผมได้แน่ไอ้สี่ตัวนี้วันเนี้ยชัดลิกคีเนี่ยลิกคีโตริโน่เนี่ย ฟอตเดอร์นะครับผม บิสโอ้ยบิเซกแพงจังวะ บิเซกก็ไม่แพงนะครับบิเซกแต่บิเซกดูดีนะไม่แชท บิเซกอะ6 ฟุต 5 นิ้ว high high จากอินเตอร์ว่ะ มินิฟันไดว่ะแชท <laughs> มินิฟันไดป่ะกูแลเอ้ยกูแลสอง playstyle เหรอ โอ้ยกูแลไปเป็นแสนเลยเหรอ เอาว่ะ กูแลจอมทัพ อันนี้ก็เล่นรับไม่เป็นเหมือนกันทุกคน นี่ก็โตลุกเหมือนกัน <laughs> ลูเคบาเนี่ยผมอยากลองที่สุดเลยแชท ผมอยากลองลูเคบาที่สุดเลย ไม่รู้ใครว่าไงแต่ผมอยากลองลูเคบามากๆนะครับ composure 92 มันยังนิ่งอยู่ วิ่งเร็วจีแชท ตัวเนี้ยเล่นได้ผมว่า เล่นได้นี่ตัวนี้โอเคลูเคบาบิเซกมงดีครับ ต้องดีอะแหละที่มันมี aerial ใช่ไหมล่ะฮาวิอิลลิตเอ้าแมลิตถูกจัง ผมนึกว่าจะแพง ฮาวิอิลลิต6-7 หมื่นนึงเหรอ ฮาวิอิลลิตตัวแทนจากลิเวอร์พูล work rate high medium นะครับผมกลางรุก หรือปีกขวาก็ได้ โอ้มีลากเลื้อยกับ incisive แบบเป็นแบบปีกตัวทำเกมไง dribbling นี่ insane มากไม่มีอะไรต่ำกว่า 90 ทุกคน ลอเรนเจมครับทุกคนตัวนี้ high low นะครับผมเป็นกองหน้านะไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้โห เป็นกองหน้าที่มี flair flair ผมตัดทิ้งเลยเหมือนไม่มี rapid เร็วจี ยิงคมปะโอ้ย shooting ก็โอ้ยผมว่า shooting เฉยๆว่า 80 กลางๆอะลอเรนเจมอเลฮันโดกราโชไอ้เหี้ยมีตีลังกา acrobatic กับ Finesse Plus เหรอ ไอเชี่ยดีนะ playstyle Finesse Plus แม่งช่วยชีวิตมันไว้ ไม่งั้นแม่งจะกลายเป็นแบบไม่มีอะไรเลยอเลฮันโดกรานาโชใช่ไหมไอเหี้ยมี trickster แล้วทุกคน แพงจีแน่นอนผมว่านะถ้าจะแพงสัสๆแน่นอนอะ3 ล้านกว่า ไอชี3 ล้านกว่าเลยเหรอ BMW เลยเหรอ มีใครเปิดได้ยังช่องแชท มีใครได้ยัง ผมบอกให้เลยว่าโคตรจะ overprice โดกูเนี่ยผมว่าดีเลยอะเสียงเดียวยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะยิงอาจจะไม่คมมากแต่เร็วแน่นอนเร็วสถานฟ้า dribbling สถานฟ้าเหมือนกันนะโดกูเล่นได้หมดเลยซ้ายขวาไอ้นี่ก็อยากได้เหมือนกัน อยากลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งนี่คนเนี้ยดีแชทเบลเด้เนี่ยคนเนี้ยดีดูเลยว่าดีแน่นอนตะขอกับเอจรวดเนี่ยดีคนเนี้ยเบลเด้เปิดได้ก็ดีใจเหมือนกัน สุดยอด very เก่งกูแลดูและลูเคบารอตแมนรอตแมนเนี่ยผมก็เอาเรื่องเหมือนกัน ไม่ว่าแบบ stat อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าผมว่าเอาเรื่องเหมือนกันสำรองสำรองได้อยู่รอตแมนโอเคแลมตี้จ็อกกี้เลิกทุ่มไกลแล้วไอ้เหี้ยลอมตี้แลมตี้ก็ใช้ได้ทุกคนนะแลมตี้ก็โอเคนะ นอกนั้น โอ้โห fodder แล้วทุกคนใช้ที่ว่าโอเคนะ ผมว่าแลมตี้ใช้ได้รอตแมนลูเคบ้าบาลเดโดกู ปินย่ากานาโชแล้วกัน เท่านี้ ไอคอนเด้โรนัลดินโญ่ทุกคน ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วจรวดและ trickster ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วนะครับผม end game นะครับผมตัวนี้ end game บานินี่94 นะครับมันนี่94 วิ่ง 89 นะครับผมโลกแตกแน่นอนนะครับมันนี่โอ้โห หาไม่ได้อะโรเบโตคาร์ลอสก็เก่งแหละ แต่โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ AI คาร์ลอสไม่ค่อยชอบการแย่งบอลคาร์ลอสแบบคาร์ลอสแม่งไม่มีอะไรที่เป็น defense เลยอะมันเป็นแบ็กซ้ายที่แบบว่า ไม่รู้จักคำว่า defense จริงๆซีฟี่จีเห็นบ่นกันเรื่อง stamina 90 นะครับสตีวิจีสตีวิจีดุดันเด็กน้อย high high ครับ box to box เต็มตัวไม่รู้ตัวจริงอืดไหม shadow ก็พอได้เส้นกลางลูกก็ใส่ hunter ไปเลย แต่ผมว่าใส่ shadow หน่อยก็ดีอ่ะมันจะได้เป็นแบบว่า box to box ที่ดีไงนะ dribbling 85นะ agility 80 อืดโคตร อืดแน่นอนใช่ไหมมันที่นี่ end game ก็คู่แข่งฟันไดอะนะเวลูนี่นะครับผม playstyle เดียว outside foot shot ให้เราได้เพลิดเพลินกันในช่วงก่อนที่มันจะ nerf นะ ไม่รู้ว่า nerf เมื่อไหร่เวนรูนี่นะครับผมเปอร์ตีเปอร์ตีตัวนี้เล่น CB ได้ไหมเล่นได้ไอเฮียเปอร์ตีนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเปอร์ตีอาจจะพอใช้ได้เหมือนกันนะแชทคาเลนเซดอฟใช่ไหมคาเลนเซดอฟกองกลางนะครับ แล้วก็เฮอร์นันเคลสโป ถ้าถามผมนะ เอาที่น่าสนใจจริงๆนะ ผมว่ามีแค่มาดินี่กับ R10 ว่ะ แล้วก็ส่วนลูนี่เจอราร์ดนี่คือ passion card อะผมว่าไม่ใช่ไม่เชิง passion card เรามันคือมันใช้ได้แหละ แต่คืออารมณ์แบบนะวะ เด็กผีเด็กหงส์อะเพื่อการนี้เลยสองตัวเนี้ย อันแรก 83 บอทแมน จะมี promo หรือไม่นะสำหรับ ID ผม Let's go ไอเชียลาเฟลโตหลอยวะทุกคนคาดหวังอะไรไม่ได้เลยวะ player pick กันนะได้มา Let's go ครับ อีกอันหนึ่งโอเคซิลินสกี้จากนาโปลี Let's go ไม่รู้มีลงปะเนี่ยบอทแมนอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยไม้แม่งอยู่นั่นอะนะผมทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้เหี้ยดองจนเปื่อยจนเค็มแล้วอะมาขอแบบ promo ได้ปะ Let's go เอ้ย yes มาถึงก็มาเลยไอ้สัตว์เอนโดแต่กูไม่เอาก็เอนโดเอเลอร์ไอ้84คูณ3จัดไปครับทุกคน let's go ดราม่าเพย์บอยคาติที่จะดูไหม ในวาร์ปแก๊งเลยยังไม่ได้ดูเลยแชท ในวาร์ปแก๊งเหรอ โอ้ย89โอ้โห ไอคอนมันจะไม่เสร็จได้ยังไงวะทุกคน แต่3คูณ10ทุกคนแพ็คแรกผมดองมา3แพ็คทุกคน ดินโยมาเดนี่ดินโยมาเดนี่ let's go สเปนปาเจโรสปอร์ตกูว่าอะไรเฮียไม่เบิร์นด้วยโอ้โหแพ็คแรกก็จะลองแล้วไอ้สัตว์ดองมาทำไม เบิร์นก็ไม่เบิร์นแบบ3คูณ10 let's go โปโมน้องชาย อังกฤษด้วย เลมตี้ไม่ใช่ดิเฮียบลอนจัดไปน้องชาย ใช้ซาร่าอยู่ เฮ้ย ซาร่าร่างไหน สวัสดีครับ83คูณ10อีกแพ็คหนึ่งทุกคน let's go ไม่ promo แล้ววะฮันแน่ลิตเติ้ลอาร์เซนอลฮันแน่ double เบ้า double เบ้าฮันแน่89 89 91ก็ได้89 91 89 91 89 91ขอร้อง เนมาไอ้เฮียไม่ซ้ำด้วยเพราะเนมากูเป็นสีแดงไง bro โอ้โหเฮีย W ฟอตเดอร์ไอ้สัสไม่ซ้ำด้วยนะเพราะเนมากูเป็นสีแดงไง bro 85คูณ2แพ็คแรกจัดไปน้องชาย โอ้ย ลาตาโร่โอเค double ไหม double ด้วยจัดไปน้องชาย ไอรีนปาเลเดส W 85คูณ2ได้8788ไอชี้ไอคอนกูมาจัด85คูณ2 another one chat let's go let's go โอ้ โอ้โทนี่ โทนี่ double เหอะขอร้อง โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อย โทนี่จ้าไม่เบิ้ลแล้วไอ้เหี้ย จอห์นสโตน84คูณ5แชทลูเคบาลูเคบาลูเคบา ดวงกำลังมา bro W bro โทนี่มาแต่ไกลเลยไอ้ซาดแล้วไม่เบิ้ลด้วยไอ้เฮีย โอ้โหไอ้เฮียดวงผมไม่อยู่แพ็คอื่นหมดแล้วเฮียแพ็คนี้ดวงผมไม่มีแล้ว โอ้โห โอเคทุกคน85คูณ2ก่อนแล้วกัน let's go ปิ้ว โย โกเบลใช่ไหม เบิ้ลหรือไม่เบิ้ลวะดูไม่เป็นด้วยอันนี้เบิ้ลในสัตว์ ตอนที่วางไปอยู่ไหนมาไว้สัตว์ ลูเคบ้า please I want just ลูเคบ้าได้โปรด let's go ไอคอนเหรอ เชีย Team of the Week เอ้า ไอเฮียได้น้องเกอมาไม่รู้ตัวเลยว่ะ ไอเฮียน้องเกอมาว่ะแชท โอ้เบเยโนซิวา88ไม่ได้ออกเอาเว้ยทุกคน เวลาแห่งความเชื่อมันถึงแล้ว no dupe แชท no dupe is no dupe ทุกคน is no dupe ชาบีอลอนโซ ซานเชส89 วินเทอร์อังกฤษนี่ไม่ใช่บอบบี้มัวละไมเคิลไม อารันเชเลอร์80 91ว่ะทุกคนอย่างนั้นก็ rate สูง 84 โอ้โห เฮียออกผิดตัวไอ้สัตว์ Welcome to the club คุณน้อง promo let's go ปิญญา yes มินิเดบรอย ผมบอกเลยคำตัวนี้มินิเดบรอย rate 90ขยับเข้าวังหรือยังพี่โพล่า ไม่วงไม่วังได้เอนโดกับตัวอเมริกามาไม่วงไม่วังไงฮะ AMD ราคาไม่สูงมากตอนนั้นได้ซื้อเยอะตอนนี้ขาดจากตลาดแล้ว EMD แม่งผมว่าที่สวยก็แค่สีแรกอะสีที่มีปลั๊กผมไม่รู้เขาเรียกว่าปลั๊กหรือเปล่าอะที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงกับ รองเท้าสีดำอะผมว่ามันสวยแค่อันเดียวเอง ดังนั้นผมก็เฉยๆก็สีอื่นอะเดี๋ยวนี้ออกกันเดี๋ยวนี้ AMD ยังขายอยู่เลยใช้ผลิตเป็นธรรมดาเลยผลิตเป็นแบบชิลเลย เหมือนไอ้ Nike Panda อะไรเงี้ย ไปซื้อในช็อป ที่อเมริกาก็ซื้อได้แล้วอะไม่ได้ต้อง resale มาก แต่ก็อยู่ที่ว่าแบบเพราะไนกี้มันก็มีDunk Low หาเหอะไรของมันมันก็มีหลายทรงใช่ไหมล่ะอยู่ที่ว่าคุณชอบทรงหรือเปล่าแต่สีแพนด้ามีแน่ๆแต่อยู่ที่ว่าแบบมึงชอบทรงตอนที่มันมีอยู่ตอนนี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง AMD ก็ผลิตออกมาทุกปีอ่ะ เออ OG ราคาบักจัด ตอนนั้นมัน hype แหละแชทจริงๆมัน overrate เกินเหมือนเสื้อ Supreme อะ เสื้อ Supreme มันก็ feel แบบ วัตถุดิบอะไรมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ราคาแม่งเท่าคุณไปซื้อแบรนด์เนมอะนึกออกปะไอเสื้อโลโก้บล็อกมันไม่ว่าเป็น hoodie อะไรเงี้ย ราคาแม่งมึงไปซื้อ high-end ใส่เลยมึงไปซื้อพาลองซื้ออะไรใส่ดีกว่า คุณภาพแม่งไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลย แต่อันนึงไอ้ anti social social club อะโอ้โหเนี่ย อันนั้นก็แบบคุณภาพผ้าแบบต่ำสุดที่ตลาดเขาจะหาได้แล้วไม่ได้ผ้าดีเดย์อะไรเลยนะเว้ย คุณไปซื้อแบบแบรนด์แบบแบรนด์กลางๆใส่ยังดีกว่า คุณภาพมันไม่มี แต่มันได้แค่แบบมัน hype ไงเข้าใจปะ <laughs> 85ผมเปิด 85คูณ3แล้วกัน ผมคิดว่าผมไม่น่าซ้ำหรอก เพราะว่าแบบ rate สูงผมไม่ค่อยมี นอกจากได้แฮร์รี่เคนกับฮาแลนด์ซ้ำอะ ไม่ออก promo ว่ะทุกคน ปาเจโร่สปอร์ต double ว่ะ โอ้ได้86สองใบว่ะทุกคน มี86สามใบเลยได้ไหมอะ น้องไบรท์ว่ะ มึงไปไหนมาวะ ตอน TY พวกมึงอะ84คูณ20 ทุกคน anything can happen ทุกคนจงมีความเชื่อ let's go promo ดินโย มารินี่ โอโอไอคอนปะ ชิโมโดวี double เธอขอร้อง อ้อมานี่ไง ของดีที่มีทุก ID ทุกคน เดลิกอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ผมมีตัวขายได้ทุกคน ผมมีตัวขายได้ค่อยยังชั่ว โอ้ ได้มาเท่านี้ใบเลยว่ะทุกคน น้องเลมมูเอลด้วยทุกคน <laughs> ได้กี่ walkout วะเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้า walkout หก walkout ทุกคนก็ W อยู่นะ